โลหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ อ่า ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พุทธอุทยาน ที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เออ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ เนาะ นี่เห็นไหม มันใช้ได้ตลอดเวลา อ่าสำหรับพระพุทธเจ้าก็พูดว่าเหตุปัจจโย อารมณปัจจโยอธิปติปัจจโยเห็นไหม อ่าเห็นไหม หมายถึง สร้างเหตุ สร้างกรรมนั่นแหละกรรมกรรมมันมีสองกรรมกรรมดีและกรรมไม่ดีเห็นไหม อ่ามันเป็นธรรมคู่ การสร้างเหตุที่ดีผลมันก็ย่อมดีเหมือนเราหว่านพืชเช่นใด ก็จะได้ผลเช่นนั้นเนาะ เออ นี่ท่านบอกว่า สร้างเหตุที่ดีสร้างเหตุที่เป็นกุศล อ่า นี่มันอยู่ตรงนี้นะ อ่า อ่าทำยังไงเนาะ จะรักษาใจตัวเองหาสิ่งดีๆให้ใจตัวเอง นะหาสิ่งดีๆให้ตัวเองคือหาธรรมะหาความดีนะ ใส่ใจตัวเองเนาะ ไม่ใช่หาสิ่งไม่ดีหาจะจับสิ่งที่ไม่ดีจับสิ่งผิดๆหาแต่เรื่องอารมณ์ไม่ดีใส่ใจตัวเองให้เศร้าหมอง ฮะ เห็นไหม เออ หาแต่สิ่งเศร้าหมองให้ใจตัวเองหาแต่สิ่งไม่พอใจให้ใจตัวเองเนาะ นี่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 เนาะ เพราะฉะนั้น การที่เราฝึกสติเจริญสติเนาะ ก็หวังให้เกิดปัญญาที่จะหาสิ่งดีๆเก็บสิ่งดีๆมาใส่ใจตัวเองเห็นไหม อ่า อ่าเพราะฉะนั้นนี่แหละเรียกว่าทำกุศลให้เจริญขึ้น หรือความความดีให้มากๆนะ อ่าความดีนี่แหละจะคุ้มครอง อ่าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆความดีความอ่างดงามมันจะมีธรรมะมีศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้น ตามมาเนาะอะไรวะ มันก็มีทุกอย่างแล้วเนาะ อ่า เพราะฉะนั้น อ่าเมื่อความดีเจริญถึงที่สุดแล้ว เนาะศีลสมาธิปัญญาย่อมเกิดเองนั่นแหละ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเริ่มต้น ทานศีลภาวนาเห็นไหม เริ่มจากเหตุ เหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นคำว่าเหตุปัจจโยคือรู้จักสร้างเหตุที่ดีสร้างกรรมที่ดีให้ตัวเองนั่นเองเนาะ อ่าอ่าเพราะฉะนั้นอ่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการฟังไม่ได้ขึ้นอยู่กับการไปอ่านไปรู้อะไรหรอก ขึ้นอยู่ที่การกระทำนั่นเองเนาะเออ อ่ามีอะไรไหมน็อต
ครับขอโอกาสหลวงตามีคำถามจากคุณกิตติพัชยาครับถามว่าถ้าต้องการจะไปเรียนฝึกอานาปานสติกับหลวงตาต้องเตรียมตัวอย่างไงบ้างคะเป็นผู้หญิงอยากอยู่ปฏิบัติด้วยสามวันได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้ได้ สำหรับการเตรียมตัวหนึ่งมึงต้องเอาตัวกับหัวใจมา เนาะ สองนะมึงต้องเอาชุดมึงมาแค่นั้นแหละเนาะ อ่าอ่าคืออ่าเสื้อผ้า อย่าถอดผ้ามาเนาะ ใส่มาก็พอเนาะ เออ <laughs> แค่นี้ก็พอแล้วมาปฏิบัติธรรมมันจะเอาอะไรมากนักหนาเนาะไม่มีอะไรหรอกเนาะอืมมาเถอะจะอยู่กี่วันกี่วันเนาะ เออตามสบายมาได้เลยที่นี่ยินดีต้อนรับผู้ใฝ่ธรรมเนาะ
ครับคำถามจากคุณสปิดครับ ต้องการอยากถามหลวงตาครับว่าคำว่าอจินไตยหมายความว่าอย่างไรครับสาธุ
อะไรนะ
อจินไตยครับ
อ๋ออาจินใจ อ่า อ่ะก็หมายถึงไม่เนาะ เออ อาจินใจจินใจหมายถึงอะไรล่ะ มันพิสูจน์ไม่ได้มันมากมายมันอะไรอะเนาะ เออนะ อ่าถือว่า มันเป็นอจินไตยนะเราพูดอจินไตยคือ อ่ามัน มัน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 บ่งบอกจริงๆไม่ได้อธิบายไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆเนี่ยกูกูกำลังอธิบายให้มึงไม่ได้นี่แหละอจินไตยเนาะ <laughs> จริงไหมคำว่าอจินไตย เนาะ เออเหมือนเหมือนเขาถามเรื่อง ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนไข่เนี่ยเนี่ยมันอธิบายได้ไหมล่ะ ฮะ เออไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันอย่างเงี้ย จริงไหม เออถ้าว่าไก่เกิดก่อนไข่ไก่ก็ออกจากไข่อย่างเงี้ย มันก็ไม่จบเป็นละมันอธิบายไม่ได้คำว่าอจินไตยเนาะเออเนาะ ประมาณนี้ มันไปถามเรื่องอจินไตย <laughs> มันอธิบายไม่ได้เนาะ
ถามหมดแล้วครับหลวงตา
หมดแล้วเนาะอืมดีแล้วหมดก็หมด <laughs> เออ สำหรับ วันนี้เนาะเออเราก็ยังอยู่ในหมวดของ อ่าการระดม น้ำใจสู่พี่น้องชาวใต้อยู่เนาะ เออ บางคนก็บอกว่ามีคำถามนะแต่หลวงตาไม่ให้ถามหลวงตาจะตอบเอง เขาบอกว่ามีหมอลำมาลำให้หลวงตาฟังว่างั้น มันเป็นยังไงกูก็ว่าเออก็ดีนะกูก็ชอบหมอลำไง เออมีร้องเขาร้องเพลงให้กูฟังกูว่าดีนะกูก็ชอบนักร้องไง บางคนก็มาร้องไห้ให้กูกูไม่ชอบเลย อย่างเงี้ย จริงไหม มันก็มาทุกอย่างแล้วมันจะให้กูทำยังไง จริงไหม เออ เออกูเป็นพระกูหนีไม่ได้กูนั่งอยู่เนี่ย ถ้ากูเป็นโยมป่านนี้กูหลอยหนีลักหนีแล้ว จริงไหม เออมันจะมาลำให้ฟังมันก็เจตนาลำมันก็ดีมันจะมาร้องเพลงให้กูฟังมันก็เจตนาดี เขาไม่มีอะไรเขาบอกเขาเสียงดีเนาะ มึงก็ฟังเขาหน่อยก็ไม่เป็นไรอ่ะเนาะมันจะเป็นไรไปหูมันก็มีอยู่เนาะ จริงไหม เออ ทุกวันนี้เนาะเราอย่าไปตั้งคำถามมาก เนาะ มันมันจะนำปัญหา เนาะ หลวงตาเป็นคนที่รับได้หมดแหละเนาะ งั้นก็ กูจะตั้งชื่อกูใหม่ดีไหม หลวงพ่อสินทรัพย์ได้หมดถ้าสดชื่นอย่างเงี้ย <laughs> จริงไหม ได้หมดแหละมันจะมายังไงกูก็ฟังได้หมดแหละ จริงไหม หรือว่าไม่มีข้อแม้แม้แต่เริ่มต้นอย่างเงี้ย จริงไหมล่ะ มันอะไรมันจะมีอะไรมากมายมนุษย์เนาะเออ เขาอยากร้องให้ฟังก็ถือเป็นบุญตัวหูตัวเองแล้วเนาะ เออ นะจริงไหม แล้วมาร้องไห้เนี่ยมันสะอึกสะอื้นใส่กูเนี่ยเยอะเลย ไม่ว่าหญิงชายกูก็ฟังกูก็ดูมันอยู่กูบอกเลิกร้องเถอะกูจะร้องตามกูว่าไง จริงไหมล่ะ เออมันจะเป็นไรไปเนาะอ่าเราก็บอกแล้วว่าเราอยู่กับปัญหาแต่เราอย่าเข้าไปเป็นปัญหา เนาะเออเห็นไหม เอออยู่ได้หมดแหละ เราอยู่กับ ทำไงมนุษย์คนไหนเราอยู่คนเดียวได้เนาะ เห็นไหมอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกอ่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนาะเออนี่นะ
ตาครับผมคือเขาเป็นห่วงหลวงตาว่ากลัวว่าในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีทีมงานโคโยตี้อะไรอย่างนี้
อ๋อเขากลัวว่าจะมีโคโยตี้ โอ้ยยิ่งดีเลย ฮ่า <laughs> ฮ่าโคโยตี้เออตามสบายเลยมาเถอะ นะเออขณะพระถังทำจังก็มาแล้ว แม่นาคก็มาแล้วมาหากูเนี่ย <laughs> มึงเห็นไหมเออตือโป้ยไก่อะไรมาหมดแหละเนาะ จะมาเถอะโคโยตี้ก็มาเถอะเนาะอืม จำบงจำบ้ามาได้เลยมาได้หมดแล้วก็กูเนี่ยเนาะได้หมดถ้าสดชื่นนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนาะอ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสเบ ปุเรนตุสังกัปปา จันโลมรสโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาทนาสี ริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ โอ้เมื่อย